สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราจะมาส่องชะตาชีวิต อุปสรรคปัญหาของศัตรู คนที่เขาเคยคิดร้ายทำลายคุณไว้นะคะ ชีวิตเขาเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง หรือว่าเจอหรือยัง ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นึกถึงใบหน้าของเขา นึกถึงชื่อของเขา หรือว่านึกถึงพลังงานของศัตรูเหล่านั้น ที่เคยคิดร้ายนะ คิดไม่ดีกับคุณ อยากจะทำลายคุณ หรือว่าพูดไม่ดีกับคุณ ยูเรนัสชาวธาตุลม มิถุนกุม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน ลิบราราศีตุลธาตุลม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล อควาเรียสราศีกุมธาตุลม ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ ห้า ยี่สิบ สิบหก สิบแปด สิบ สิบเอ็ด เจ็ด สิบสาม หลายคนหลายท่านนะคะ อาจจะมีศัตรูหลายๆรูปแบบหลายๆพลังงานนะคะ แต่เราจะส่องเป็นพลังงานรวม เราก็ไม่รู้ว่าศัตรูของคุณเนี่ยนะคะ เอ่อ ที่คุณไปเจอมาสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คร่าวๆว่ากลุ่มศัตรูเหล่านี้ กลุ่มคนที่คิดร้ายทำร้ายคุณเนี่ย เขาเป็นกลุ่มคนแบบไหนที่คุณไปเจอมา สังคมที่คุณไปเจอมานะคะ The Sun อ่า คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มสังคม The Sun มีชื่อเสียงนะคะ ตัวของคุณอาจจะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จ ตัวของคุณอาจจะเป็นพลังงาน The High Priestess นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรลึกลับไม่เปิดเผย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ เป็นคนที่มีเซนส์ มีความรู้ มีความสามารถเก่งฉลาด เป็นหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ และมีพลังงานของศัตรูที่มาส่องนะคะ ส่องชีวิตของคุณ ส่องเพื่ออะไรนะ ต้องการที่อยากจะรู้นะคะ เออ แล้วก็เข้ามาทำลายคุณไม่ได้ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยได้เปล่งประกายเฉิดฉาย มีชื่อเสียง มีความสำเร็จนะ เขาก็ทำได้เพียงแค่ส่อง เพียงแค่มองนะคะ คุณอาจจะเป็นเดอะสตาร์ที่มีชื่อเสียงในรูปแบบของการที่ นะเป็นครีเอเตอร์นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในการทำคลิปนะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีเป็นดาราดังนะคะเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถเห็นไหมไพ่โดดเด่นออกมาในเรื่องของการที่เป็นหมอดูนะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีเซนส์เป็นไลฟ์โค้ชเป็นพลังงานของคนที่ชี้แนะช่องทางโอกาสให้กับคนอื่นเยียวยาให้กับผู้อื่นประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ฉะนั้นนะคะก็ไม่แปลกเลยที่จะมีทุกๆสังคมนะทุกๆคนที่เขารู้จักหรือว่าผ่านมาเห็นนะชีวิตของคุณถ้าหากคุณมีการโพสต์โซเชียลนะคะเขาจะส่องและเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้ความรู้ความสามารถคุณไม่มีหรอกนะคุณไม่ควรที่จะโดดเด่นแบบนี้ควรที่จะเป็นพวกเขาต่างหากนะคะที่จะโดดเด่นนะคะความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะคะเออเป็นหมอดูอะไรเนี่ยนะคะอ่านไพ่ไม่เห็นแม่นเลยนะดูดวงไม่เห็นแม่นเลยนะดูดวงก็ไม่ตรงเมื่อเขาส่องดูคุณเขาก็มีความรู้สึกว่านะบางคนก็อาจจะชื่นชมแต่บางคนนะคะรู้สึกว่าคุณไม่ควรที่จะได้รับโอกาสแบบนี้นะก็อาจจะมีสังคมเพื่อนคนใกล้ตัวคนที่เขารู้จักกับคุณรู้จักอาชีพการงานของคุณนะรู้จักว่าคุณทำอะไรนะคะติดตามผลงานของคุณแต่ทำอะไรคุณไม่ได้ไม่ว่าเขาจะพูดไม่ว่าเขาจะทำไม่ว่าเขาจะแซะเขาจะแย่นะคะไม่ว่าเขาจะเอ่อใส่ร้ายหรือว่าทำร้ายคุณในรูปแบบไหนก็ตามนะคะสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือต้องการเอาชนะคุณต้องการแข่งขันต้องการกดคุณต้องการทำลายจิตใจที่เข้มแข็งของคุณนะคะแม้เขาจะเข้ามาในรูปแบบของการที่ทำเพื่อต้องการเอาชนะคุณก็ตามแต่ก็ทำไม่ได้เพราะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีไฟนะเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีจิตวิญญาณค่อนข้างจะสูงสงบนิ่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่โฟกัสที่ชีวิตของตัวเองนะคะอยู่เหนือกว่าเขาพลังงานจิตใจของคุณเนี่ยอยู่เหนือกว่าเขานะคะเขาทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนนี่คือพลังงานของคนที่เหมือนส่องหรือว่าติดตามชีวิตของคุณนะจะเป็นพลังงานที่เขารู้จักกับคุณนี่แหละติดตามผลงานของคุณหรือว่าเป็นสายอาชีพเดียวกันด้วยอุปสรรคชะตาชีวิตของศัตรูที่คิดทำร้ายทำลายคุณนะคะมาดูกันว่าคนที่คิดทำร้ายทำลายคุณเนี่ยจะทำได้ไหมนะเมื่อเขาทำแล้วนะคะชะตาชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรคนที่คิดร้ายอยากจะทำลายคุณเนี่ยคิดในรูปแบบไหนคิดจะทำอย่างไรคิดอยากจะให้คุณเจอกับเรื่องอะไรเจอสถานการณ์อะไรนะคะเรามาดูกันสิ่งที่เขาคิดร้ายอยากจะทำลายคุณพลังงานของเขาเนี่ยนะคะคิดแล้วทำได้ไหม แรนดอมนะคะ เก้าคาถา เขาก็ได้แต่คิด เพราะว่าตัวของเขาเนี่ย เมื่อมาเห็นชีวิตของคุณเปลี่ยนไปนะคะ ตัวของเขาเหนื่อยนะ เหนื่อยกับอาชีพการทำงานที่เขาทำปัจจุบันประจำอยู่นะคะ เออ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยแหละ ก็รู้สึกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณดูเขาเหนื่อยมาก การทำงานเหนื่อย แต่รายได้ได้น้อยนะคะ คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรเนี่ย มันเป็นเงินเป็นทองไปหมด ในขณะที่เขาทำงานเหนื่อย หาเงินสายตัวแทบขาด คุณก็ทำงานของคุณ แล้วคุณได้รายได้มาแบบคือสบายๆอ่ะ มีความสุขนะ คุณเป็นพลังงานของผู้หญิงเก้าเหรียญ คุณเป็นพลังงานของเด็กถือเหรียญ เป็นคนที่คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็มีความสุข ทำอะไรก็นะร่ำรวย มีเงินมีทองพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่ คุณก็ผ่านปัญหามาเยอะแล้วแหละนะ คุณเจอเรื่องราว เจอสถานการณ์ความทุกข์ยากความลำบาก อุปสรรคปัญหามาเยอะแล้ว จนคุณรู้จึก รู้สึกให้อภัย ให้อโหสิกรรมนะคะ ในสิ่งที่ผู้คนเหล่านั้นเนี่ย เขานะคะ อาจจะเกิดความอิจฉา เกิดความไม่ชอบ ไม่ชื่นชม ไม่สรรเสริญยกย่องนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ย พลังงานกับหัวเพื่อนนะ เพื่อนเก่า สังคมเก่า เพื่อนที่ทำงานเก่า คนที่เขาไม่เคยยินดียินร้ายในผลงานของคุณ ในความสำเร็จของคุณเลย เกิดความอิจฉา เกิดความไม่ชอบ ที่เห็นคุณได้เด่น เอ่อ ได้ดี โด่ง โด่ง โด่งดัง แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียง แถมคุณยังเป็นคนจิตใจดีอีกนะ คุณไม่เคยถือสา คุณไม่เคยถือโทษโกรธ พลังงานของคนเหล่านั้นนะคะ และคนเหล่านั้นก็คิดเหมือน เหมือนวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณตลอดอะนะคะ ติดตามชีวิตของคุณตลอด เพราะสิ่งที่เขาอ่าต้องการเนี่ย คือต้องการที่จะให้คุณนะไม่มีคนที่จะมาชื่นชม ยินดียกย่องคุณอะนะคะ คือความเก่งความฉลาด ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย เออ คนมาชื่นชมอะไรคุณนักหนาเนี่ย ประมาณเนี้ยนะคะ คุณทำงานโซเชียลหรือว่าคุณมีชื่อเสียง คุณโด่งดังประสบความสำเร็จนะ เขาก็ทำได้นะ นะ แต่มันเหมือนกับว่า เขาก็ทำได้ เขาคิดแบบนี้นะ เขาก็เก่งนะ แต่ทำไมเขาถึงไม่โดดเด่น หรือว่าเขาทำอาชีพเดียวกันกับคุณ แต่เขากลับไม่โดดเด่นนะ ไม่มีคนสนับสนุน หรือว่าไม่มีคนติดตามเขา เขาก็เลยมีความรู้สึกไม่ชอบคุณ หรือว่าอยากจะทำลายชื่อเสียงของคุณนั่นแหละนะ พลังงานคนแบบเนี้ยนะ มันเกิดมาจากความอิจฉานะ เกิดมาจากความที่แบบเหมือนเขาก็ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จไง ฉะนั้น ความทุกข์ที่มันเกิดในใจเขาเนี่ยเขาก็ทำได้ทุกรูปแบบ นะคะ คนที่คิดร้ายเนี่ย ทำได้ทุกรูปแบบนะ เพื่อที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยโค่นล้มคุณนะ ให้คุณหยุดทำอาชีพทำงานแบบนี้นะ จะได้ไม่มีชื่อเสียง จะได้ไม่มีความสำเร็จนะ คนจะได้ไปติดตามเขา คนจะได้ไปดูเขาหรือว่านะคะ ลดคู่แข่งอย่างคุณลงนะคะ เออ เขาจะได้โดดเด่นขึ้นมาไงนะคะ ไปยิงแอด <laughs> นะคะ กรุณานะคะ เข้าใจระบบ เอ ไอ เนาะ นะ ทำ ทำโซเชียลน่ะ คือมันต้องมีการที่ เหมือนมันแมทช์กับหัวข้อนะคะ หัวข้อต้องโดดเด่นและนะคะ มันเป็นระบบที่เราต้องซื้อพื้นที่ นะคะ เหมือนเราไปเช่า ที่ขายของอะนะคะ เออ ระบบ เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดง บ้านอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ต้องการให้เรายิงแอดนะ ถ้าเราไม่อยากยิงแอด เราก็ไม่โด่งไม่ดัง นะ เราก็ต้องเหมือนกับว่าเราใช้ฝีมือตั้งแต่สมัยอดีตแหละ นะคะ แม่หมอก็ใช้ฝีมือตั้งแต่สมัยอดีต ก็ไม่คิดจะยิงแอด นะคะ ใครจะติดตาม ใครจะเชื่อ ใครจะเห็นนะ ใครจะชื่นชมก็แล้วแต่นะคะ ก็ทำแบบเนี้ยนะคะ เออ จะถูกปิดกั้น จะถูก เออ ชื่อเสียงนะคะ ไม่โดดเด่นนะ คลิปจะมียอดวิว สองพัน สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย ก็แล้วแต่ เพราะว่าเราเชื่อว่า ฝีมือของเรา ความรู้ความสามารถของเรา อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ความเชื่อมั่นของคนที่เข้ามาติดตามและชื่นชมเรา ฉะนั้นตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอะ คุณเชื่อมั่นในตัวเองไง เชื่อมั่นในความเก่ง ในความฉลาด คนที่เขาแบบเป็นศัตรูคู่แข่ง หรือว่าทำอาชีพเดียวกันกับคุณ พอเขาไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็คิดโทษ กล่าวโทษคุณ นะคะ ว่าคุณเป็นอย่างนั้น คุณเป็นอย่างนี้ คุณไม่โดดเด่น มาจับผิด มาจับจ้องดูผลงานของคุณ และก็ไม่ชื่นชอบนะคะ เออ การอ่านไพ่นะคะ ความหมายของไพ่เนี่ยมันมีความหมายอยู่เพียงแค่สั้นๆ แต่เราสามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเพื่อที่จะยกตัวอย่างรายละเอียด นะให้ผู้คนเข้าใจได้ ฉะนั้นความหมายของไพ่เนี่ยมีไม่กี่อย่างนะคะ เก้าดาบ ความเครียด แต่พอมันกลับหัว คุณก็ไม่ได้เครียดนะคะ แค่เติมคำว่าไม่ขึ้นไปแค่นั้นเอง หรือว่า The Chariot เป็นคนที่ขยัน เป็นคนขยันทำมาหากิน เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่ ชอบเดินทางไกล แต่พอมันกลับหัว มันก็ไม่ชอบนะ มันก็ขี้เกียจ มันก็ไม่ขยัน มันก็ไม่ทำอะไร นะ มันก็แบบไม่ดิ้นรนอะไรแหละ นี่คือการที่แบบเหมือนอ่านไพ่แล้วก็นะ adapt ใช้กับสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ นะคะ ฉะนั้นตัวของคุณเนี่ยไม่ได้สนใจนะ เออ ไม่ได้เครียด ไม่ได้ใส่ใจ หรือว่าไม่ได้ดิ้นรน ไม่ได้พยายามที่จะไปแบบ พยายามที่ให้ตัวเองโดดเด่นโด่งดังนะคะ ใครจะมาเสนอแนะ ใครจะมาเหมือนกับยื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ หรือว่ามาแนะนำอะไรบางอย่าง คุณไม่สนใจหรอกนะ หรือว่าใครมาต่อว่าอะไรคุณ คุณไม่สนใจ ฉันทำแบบเนี้ย ฉันเชื่อมั่นว่าความรู้ความสามารถของฉันเนี่ยจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้ ฉันไม่สนใจหรอกที่ว่าแบบจะต้องไปเอาอกเอาใจคนอื่นนะคะ ใครไม่ชอบ ใครไม่สนใจนะ ปล่อยไป ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เขา มันคือชีวิตของเขา เราได้แต่แนะนำ ได้แต่สอน ได้แต่บอกนะคะ เออ เราเชื่อมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามกฎแห่งกรรม เราเชื่อในกุศลที่เราทำ เราเชื่อในความถูกต้อง ท้ายที่สุดแล้วคนที่เขาทำผิดอะนะ เขาต้องเจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรม เจอในเรื่องของกฎหมาย เจอในเรื่องของการที่ เอ่อ ถูกลงโทษนะคะ โดยชะตาฟ้าลิขิตแน่นอน ฉะนั้นตัวของคุณเนี่ยยึดมั่นในความดี ยึดมั่นในความถูกต้อง ยึดมั่นในความรู้ความสามารถนะคะ ทำไปก็ไม่ได้หวังจะรวยนะ เพียงแค่หวังในเรื่องของการที่แบบเออพอกินพอใช้พออยู่ดำรงชีวิตไปวันๆ ไม่ได้คาดหวังกับการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เรา เราไม่ได้คิดแบบนั้นไง เรา เราทำเพื่อแบบให้คนอื่นได้เข้าใจ ให้คนอื่นได้นะเรียนรู้ หรือว่าเรามีประสบการณ์อะไรบางอย่าง แล้วก็มาเล่านะคะ ถ่ายทอดเป็นคลิปต่างๆ เป็นสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ให้กับคนอื่น ได้เห็นได้กลัวในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะนี่คือสิ่งที่คุณคิดอะมันแตกต่างจากศัตรู ศัตรูอะจะเอาจะเอาอย่างเดียว หรือจะรวยจะรวยนะคะ ไม่ได้นะคะ เอ่อ ถ้าจะรวยก็ต้องไปสร้างธุรกิจ หรือว่าไปผลิตของขายนะคะ ไปผลิตไพ่ยิปซีขายเองนะคะ ถึงจะรวยนะ เอ่อ หมอดูก็จะไปซื้อหรือว่าไปอุดหนุนนะคะ ฉะนั้นพลังงานของคุณเนี่ย คุณเชื่อว่าคุณงามความดีสิ่งดีงามรายได้ที่คุณได้มาเนี่ย คุณก็เหมือนกับมีการแบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่น ชี้แนะช่องทางโอกาสให้กับคนอื่นได้ ได้เห็นช่องทางนะ ในการหลุดพ้นจากความทุกข์ปัญหาต่างๆ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบอาจจะเจอมาเยอะแล้ว อาจจะเหมือนกับว่าเห็นมาเยอะแล้วไงนะ ฉะนั้น เอ่อ ศัตรูมาเห็นเนี่ยคือแบบอยากเป็นอย่างคุณ หมั่นไส้ หมั่นไส้ที่เห็นคุณดี หมั่นไส้ที่เห็นคุณเก่ง หมั่นไส้ที่เห็นคุณแบบเออ ทำไมเก่งจังเลย ทำไมฉลาดจังเลย ทำไมรู้จักเอาตัวรอดจังเลย ทำธุรกิจการงานเก่งเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จจังเลยนะคะ เก่งจริงหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เขาแบบคือไม่เชื่อ ไม่เชื่อในตัวของคุณ ไม่เชื่อในความดีของคุณนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของเขาคือแบบพยายามตัดสินคุณตลอดเวลา พยายามคาดโทษคุณตลอดเวลา พยายามโค่นล้มคุณนะคะ มันก็มีคู่แข่งทุกวงการนั่นแหละนะ ไม่ว่าจะอยู่วงการไหน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อลูกจ้างนะไม่ว่าจะเป็นนายจ้าง ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนๆมันก็มีทุกวงการที่เขามองเราเป็นศัตรูคู่แข่งนะเป็นคนที่แบบเหมือนคือแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน นี่คือนิสัยของศัตรูธรรมดาอยู่แล้วนะการตัดสินคนอื่น การแข่งขันกับคนอื่น การอยากเอาชนะชิงดีชิงเด่นนะคะ และอุปสรรคปัญหาชีวิตของศัตรูที่เขาเคยคิดทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ ที่เขาเคยทำทำได้ไหม The Moon ไม่ได้ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยผ่านทุกปัญหา ผ่านสภาวะปัญหาอดทนนะ เจอความทุกข์ยากเจอความลำบากมาเยอะแยะมากมาย The Moon ศัตรูทำอะไรไม่ได้นะ สิ่งที่ทำได้ก็คือยิ้มนะ แล้วก็ยอมรับชะตากรรมชีวิตของเขาเองแหละนะ ถ้าเขาทำกับคุณนะ เออ ชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องตกต่ำย่ำแย่นะคะ คือจิตใจของเขาเนี่ยหม่นหมองนะ อิจฉากินไม่ได้นอนไม่หลับแหละนะคะ เครียด แล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่สนใจความรู้ ไม่ศึกษาเรียนรู้ ไม่ไขว่คว้านะคะ ไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะ ชะตาชีวิตกำหนดให้เขาต้องดิ้นรน แต่เขาก็ไม่ดิ้นรนนะ เขารู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แต่กลับไปรู้สึกอิจฉาคนที่เขาดิ้นรน เขาเหนื่อยนะ กว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าที่จะโด่งดังกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะ เขาเรียนรู้นะมาจากหลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็นของที่ลงคอร์สนะ ซื้อคอร์สเสียเงินจ่ายเงินนะคะ ซื้ออะไรต่างๆมากมายอุปกรณ์ต่างๆ มันเป็นการลงทุนนะ เพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยได้มีคุณสมบัติที่โดดเด่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงทุน แต่ถ้าศัตรูนะที่อิจฉาคุณเนี่ยแล้วไม่ลงทุนอะไรเลย ก็อยู่แค่นั้นนะคะ ไม่มีความรู้อะไรได้มาฟรีๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเรา เราถ้าเราไม่ขวนขวายหาเองอะนะคะ แล้วเราไม่ควักกระเป๋าด้วย มันไม่มีใครที่แบบมายกพานถวายให้คุณอะคุณนอนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วมีคนยกพานถวายมาให้คุณไหมนะ ความรู้ความสามารถความเก่ง หรือว่าแม้กระทั่งเงิน คุณก็ยังต้องออกไปหาเงินเลยอะนะ คุณก็ยังไปเป็นลูกจ้างนะคะ สิ่งที่คุณได้มาเนี่ย คุณก็นำไปต่อยอดนะ มันก็มีอยู่แค่นี้ พอเหมือนกับว่ามันมีเอ่อความไม่ขยัน ความไม่อดทน การไม่ศึกษาหาความรู้ ความไม่ไม่อยากนะคะ อยากในรูปแบบของการที่ทำเพื่อตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อแบบเหมือน เอ่อ เพื่อคนอื่นนะคะ <laughs> เป็นลูกจ้างนะ เออ ขยันจังเลยนะ ขยันตื่นแต่เช้าไปทำงานเป็นลูกจ้างนะคะ เออ ต้องนะ เพราะว่ามันมีกฎไง กฎของบริษัทต้องตื่นแต่เช้านะคะ ต้องไป เอ่อ สแกนนิ้วนะ ตอกบัตรตั้งแต่ก่อนหกโมงอะไรเงี้ยนะคะ สายนั้นก็โดนหักเงินแล้ว หรือว่าไม่ได้ โอ ที แล้วนะคะ เนี่ย เราก็ยังขยันเพื่อคนอื่นได้เลย แต่ถ้าเราจะทำเพื่อตัวเองล่ะ เราก็ต้องศึกษาค้นคว้าดิ้นรนหาความรู้ใส่ตัวเอง แต่ถ้าเป็นแบบศัตรูของคุณนะ ไม่คิดจะทำอะไรเลยนะ ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ขยันนะคะ เพื่อคนอื่นเนี่ยก็ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเป็นอิสระ นะ ก็ต้องทำงานอยู่ในกรอบนะ อยู่ในกฎเกณฑ์ อยู่ในกติกานะ ของคนอื่นที่เขาตั้งไว้ ส่วนตัวของคุณเนี่ยนะคะ ได้เงินมานะ มาต่อยอดนะ ซื้อคอร์สนะ ไปเรียนออนไลน์ หรือว่าไปเข้าคอร์สนะ ศึกษาหาความรู้นะ อย่างเป็นหมอดูก็ต้องไปเรียนนะ ไม่ได้เอ่อเกิดมาแล้ว อ่านไพ่มาตั้งมาได้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ในท้องพ่อท้องแม่ไม่มีนะ แล้วไพ่ยิปซีก็ไม่ได้ติดมือมาตั้งแต่เกิดด้วยนะ ก็ต้องไปซื้อนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการจดจำด้วย นะคะ ว่าความหมายแต่ละไพ่เนี่ย เออ มันมีมาแบบไหน ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำเนี่ย นะ มันเหมือนกับว่า คุณได้ความสำเร็จมาแล้ว คุณประสบความสำเร็จมาแล้ว ในขณะที่ศัตรูมาเห็นคุณประสบความสำเร็จนะ มีเพียงแค่ความอิจฉา มีเพียงแค่แบบการไม่ยอมรับ มีเพียงแค่การที่เหมือนกับว่าชอบตัดสินคุณในรูปแบบต่างๆ นะ ก็เลยเหมือนกับว่า เออ ชีวิตก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะ ความอิจฉาเนี่ย อุปสรรคของชีวิตก็คือ เอ่อ การที่แบบไม่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนะ มีแต่ความอิจฉา มีแต่ความโกรธ มีแต่ความโทษ นะ คนอื่นว่าคนอื่นเก่งดีนะ โชคชะตาฟ้าลิขิต นะคะ หรือว่า เอ่อ มีความรู้สึกว่าคนอื่นมีต้นทุนดี <laughs> คุณก็มีสองแขนสองขาสองมือสมอง นะคะ คุณทำงานหาเงินได้ คุณเอาเงินไปซื้อคอร์สความรู้ก็เหมือนกัน เขาก็ทำงานหาเงินแล้วเขาก็เอาเงินไปซื้อคอร์สนี่ไง ถึงได้มาเป็นหมอดูนะคะ ก็มีความรู้ความสามารถมาต่อยอดอีก นะคะ ส่วน อุปสรรคปัญหาชีวิตของศัตรูเนี่ย แม้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ เหมือนชีวิตจะมีโอกาสนะ เหมือนชีวิตจะต้องพัฒนานะ ต้องพัฒนาในด้านของจิตใจ นะคะ คุณงามความดีมันก็มีอยู่ แต่ว่านะคะ ของคุณอะเหนือกว่าเขา ของคุณอะมันเติมเต็มได้ด้วยตัวเอง ของคุณเนี่ยผ่านอุปสรรคปัญหามาเยอะแล้ว ของคุณเนี่ยมั่นคงแล้ว จิตใจชีวิตมั่นคงแล้ว ของคุณแบบ เออ มีความสุขได้ ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะ แล้วก็ทำ เหมือนเราเกิดมาเพื่อ เพื่อคนอื่น ทำเพื่อคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น นะ มีความรัก มีความเมตตาต่อคนอื่น มีความขยัน นะคะ แล้วก็ไม่รู้จัก ไม่ ไม่เอาเปรียบคนอื่นด้วย นะคะ ความรู้ความสามารถ ความดีงาม นะคะ ความพยายาม ทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะ มีชีวิตที่มั่นคง มีจิตใจที่มั่นคง มีอาชีพการงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสนะคะ ที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ นะคะ มันก็ต้องมีความพยายามไง ส่วนศัตรูเนี่ยนะอาจจะเหมือนกับว่าถ้าคิดแบบไม่รู้จักเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ย นะคะ ไม่มีทางที่จะร่ำรวยได้ นะทำดีทำดีก็ทำดีนะนะคะเออเป็นคนดีนะคิดคิดดีนะ แต่พอเห็นนะชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ก็เกิดความอิจฉาหรือว่าเกิดความไม่ชอบคนรวย นะมีอคติต่อคนรวย มีอคติต่อคนที่เขาเก่งนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูจะต้องเจอนะชีวิตก็เหมือนกับต้องรอคอยอะ ย่ำอยู่กับที่หรือว่ารอโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามานะคะแม้จะมีสิ่งดีเข้ามาก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่ยอมรับโอกาสใหม่ๆนะคะ ก็ไม่สามารถทำให้ตัวของเขาร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จได้ นี่คือนะอุปสรรคในชีวิตของ ศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ